ได้ของมูลมาสับเนี่ย นะครับส่วนว่าอาจารย์จะได้ไปด้วยไหมก็แต่ว่าแน่ๆอาจารย์ไปแวะยะโมอยู่แล้วมันถึงมันถึงเจอกันง่าย นะครับโคราชก็ไม่ใช่เล็กใช่ไหมล่ะ สั่งเสื้อแล้วค่ะโอนเงินเรียบร้อยขอบคุณนะครับพรุ่งนี้อาจารย์จะใส่เสื้อสีดำนะครับ นะครับ โรงงานรับทุกทุกคนนะครับ <coughs> มาเที่ยวดานใส่เด้อเที่ยวผู้อีเลิศ นะคะ ขอบคุณนะครับอยากสมัครครับ ต้องต้องไปติดติดต่อฝ่ายบริหารนะครับ รออาจารย์มาเที่ยวนครปฐมเดี๋ยวมีโอกาสไปนครปฐมไปอัน พระปฐมเจดีย์อยู่เสื้อที่อาจารย์ใส่มีขายไหมมีครับสามเก้าเก้าครับเสื้อปู่องค์ดำนะมีสีขาวกับสีดำทักไลน์อาจารย์มาเลยพิมพ์คำว่าสนใจแล้วทักไลน์มาเลยนะ แอดมินไล่ตอบอยู่นะครับเนี่ย ไล่ตอบอยู่ทุกคนนะครับตอนนี้ โรงงานอยู่ในเมืองสกลนั่นแหละครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขก่อนเนาะแป๊บหนึ่งทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มันจะไปได้เห็นเลขจีเจีย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สวัสดีอาจารย์ทองคำครับผมสวัสดีครับ นะครับมีหกหกด้วยตัวหนึ่งครับ อ่ะแคปหรือยังครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูออมสินไปดูชุดเต็มต่อแล้วก็ไปดูธูปปู่นะครับดูธูปเสร็จเราไปขอขมากรรมกันนะครับ อาจารย์ไม่ไลฟ์นานนะวันนี้ออน่ารักไปหาต้อนรับดีมากเลยสวัสดีพี่ดอกไม้แจกัน อ่ะได้แล้ว เอาชุดเต็มรัฐบาลไทยก่อนเนาะแคปก่อนนะครับอ่าโอเค หกพันเก้าร้อย กว่าคนป้าดคนหลายอยู่ นึกว่าจะไม่มีคนมาดู อ่ะแคปชุดเต็มก่อนครับ ใครจะบูชาวัตถุมงคลอ่าพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็แอดไลน์มาเลยนะครับ วันนี้คนทักไม่เยอะหรอกวันนี้คนนิดเดียว หกห้าศูนย์อันแล้วค่ะเออแปลว่า พวกเจ้ามือเขาดูเขาดูไลฟ์สดเรา ไม่เป็นไร อันก็ซื้อเก้าห้าศูนย์ดิครับเนาะซื้อเก้าห้าศูนย์ก็ได้กันมันกลับหัวเออ อาจารย์หน้าเด็กมากจ้า แคปหรือยัง แคปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขทูบนะครับ มาเที่ยวแม่สอดอากาศดีมากครับ มาพะเยาจ้า น้ำกวนหวาน หน้าตาหล่อสิ เอาเมียไปน้ำเด้ออ๋อ เอาไปทุกงานครับ เก้าห้าศูนย์ก็อันแล้วเออเศร้าสื่อเฮ้ามือนี้ คืออาจารย์ชอบหกหกนะทุกคน อาจารย์ชอบหกหกด้วยในหนึ่งในตัวเนี้ยหกหกกับหกเก้าเนี่ยไม่ได้หมดเลย แทบแล้วค่ะ ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงขอบคุณที่สุกัญญาครับ อ่ะแคปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูออมสิน อ่ะออมสินก็ แคปตรงนี้เลยแล้วกัน เลขอาจารย์อั้นหมดเลยค่ะอ่ะแคปออมสิน พวกวิลุงงานพอดีเลยอ่ะ อ่ะแคปออมสินหน่อยครับ หกสามศูนย์เคยแตกมาแล้วเนี่ย เอฟ ซี ตัวยงจะรู้ว่าผมเคยให้เลขหกสามศูนย์แล้วเข้าสามตัวมาแล้ว ใช่ไหม เก้าหกอันแล้วค่ะ เศร้าเศร้าสื่อซะ อ่ะออมสินแคปแล้วเนาะ เนี่ย ความหวังอยู่ที่ธูปปู่ถ้าใครเลขมันอั้นทุกตัวแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูธูปปู่พร้อมกันอาจารย์ก็ยังไม่รู้แอดมินก็ยังไม่รู้หลายคนยังไม่รู้ว่า ว่า ธูปปู่คือได้เลขอะไรนะครับนะครับ ดูธูปปู่ก่อน หกสิบโลโอ้สำบายครับท่าน เรียนเข่าแป๊บหนึ่ง มีใครอยู่พี่ไม้ไหมครับเนี่ย หกพี่ไม้คือคือคือร้านอาหารบ่ครับอาจารย์กับบ่ฮู้คือกัน น้องบุญมาเลยเด้อ อาจารย์ใจดีเสื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าครับรวมส่ง อาจารย์เนี่ยตัวสุดท้ายมันเป็นเลขเก้านะทุกคนผมว่าเพราะว่ามันจมดิ่งลงไปนะ ค่อยๆล่มล่มล่ม อืม จืดครับจืด <laughs> ไปพี่ไม้ค่ะมาตอนไหนเดี๋ยวผมแจ้งเวลาอีกเทื่อนึงครับ แคปนะทุกคน พี่ไม้ไปโคราชหกสิบโล มานครศรีบ้างอใกล้เคียงกันค่ะ เนี่ย หกสองเก้าทุกคนปะเราขอขมากรรมกันเนาะ จะได้แบบใครจะได้พักผ่อนก็ไปพักได้ใครจะคุยกันต่อก็ค่อยคุยแล้วกันมา มาขอขมากรรมกันนะครับทุกคนอาตั้งนะโมพร้อมกันกับอาจารย์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์นะครับกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังอโหสิกัมมังภวตุเม อ่ะท่องตามนะครับกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์ แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดีมีชัย เสนียดจันไร <coughs> และอุปัตถวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เทอญนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวอาจารย์มานะครับแป๊บหนึ่ง